พี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้ คุณยายสิพามาเฮ็ดเห็ดเฟืองเห็ดฟาง เนาะตอนนี้คุณยายก็แช่ เอาเฟืองมาแช่น้ำไว้แล้ว นี่ ทดลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นคือเขาเฮ็ดบ่ เขาเฮ็ดคือจังออกดีแต่พี่น้องเฮ็ดใส่ตะกร้า สิลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นดอกบ่สิออกดอกบ่ ทดลองเบิ่งบ่เสียหายดอกพี่น้อง มื้ออื่นจังสิได้เอาอัน ใส่ตะกร้าเนาะ เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งพร้อมกันว่ามื้ออื่น สิใส่ตะกร้าแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ดไอ้ เห็ดฟางจ้ะ มาเบิ่งนำกัน เห็ดฟางไว้แต่กิน กินหน้าแล้ง ลองทดลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิ ดีบ่ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ด เห็ดเฟียงหรือว่าเห็ดฟาง นี่เด้อ ของที่ยายเตรียมไว้อะก็คือ ฟางที่แช่น้ำไว้แล้วคืนหนึ่ง แล้วก็นี่ก็ เชื้อเห็ดฟางนะพี่น้องเด้อเนี่ย สั่งซื้อเพิ่นใน YouTube ในหยังล่ะ สั่งมาลองเบิงทดลองเบิง ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ ก็มี ต้นกล้วยที่เราหั่นไว้เพื่อสิเป็นอาหารของ เห็ดเนาะ เราก็มีเชื้อเห็ดมีหยังมีตะกร้าเราก็เตรียมไว้แล้วนะตะกร้าเราก็เตรียมไว้แล้ว บัดนี้ ยายก็สิมายียี เห็ด สั่งเขามาสามก้อนทดลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันก็ เอียงกับแพงเนาะอาหารการกินกับแพง เฮ็ดไว้กิน เพื่อมันดีเกิดหันห้ามันดีได้พี่น้องห้ามันดีเขาก็สิได้เฮ็ดต่อไป สวนครัวสวนนี้ยังเขาก็มีอยู่หลังบ้านอ่ะอืม ผักมันก็มี ผักมีสี่ใบเขาก็มีหมดแล้วนะ กำลังปลูกกำลัง เฮ็ดไว้ พุ่นน่ะลูกสาวสันนอนขาวจูนพูนอยู่พุ่นหลับตามึงมึงใส่แดดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดพี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดเบิ่งนี่เชื่อเห็ดฟางที่เป็นแบบนี้พี่น้องอืมเขาก็สิขยี้ขยี้เดี๋ยวขอเวลาขยี้ก่อนนะพี่น้องเด้อตะกร้าตะกร้าที่เขาเตรียมพี่น้องอันนี้ก็ยี้แล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันผสมเดี๋ยวผสมหัวอาหารกันอันนี้เพิ่นก็เอามาให้พร้อมเลยนะพี่น้องหัวอาหารกับรำกับแป้งข้าวเหนียวสองซ้อนพี่น้องผสมสองซ้อนพี่น้องอันนี้สิเป็นลำอ่อนนะพี่น้องเด้อรำอ่อนคือกันอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอาหารเสริมอาหารเสริมเห็ดเด้อพี่น้องเด้ออาหารเสริมเห็ดเด้อแล้วเขาก็มาคลุกใส่กัน อันใดสิดีเฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอีหยังก็บ่ดี ยามใดมันสิดีเนาะเศรษฐกิจเนี่ย ก้อนหนึ่งสิได้ตะกร้านี่เด้อพี่น้องเด้อ เขามีคนถ่ายให้เขาไปทำงานหมด ได้ถ่ายเอาเอง <laughs> ดีบ่ดีจังใดก็ว่ากันเอาเด้อพี่น้องเด้อ คุณยายก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วล่ะ คุณยายไปธุระหลายอันหลายอย่างหลาย พี่น้องอันนี้แล้วแล้วเด้อนี่แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เราก็วางไว้นี่ก่อน บัดนี้เราสิมาใส่เฟืองเลยพี่น้องเด้อชั้นแรก ชั้นแรกชั้นแรก ใส่เฟือง ใส่เฟืองปิดไป พี่น้อง วันนี้เขามาใส่กล้วย เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งอีกตัวนึง พี่น้อง เอาฟางใส่แล้วสั้นหนึ่งเด้อ บัดนี้เราสิมาเสียบ เสียบนี่ใส่หูเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดบักคักล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ พี่น้องเนาะมันอย่าตามหูมันเลยเด้อ พี่น้องอ้อมแล้ว อ้อมแล้ว เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่น่ะ นี่ล่ะ ใส่กล้วยน้ำ ต้นกล้วยเฮาน่ะ ทดลองมึงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ่เป็นกะอย่าให้เพิ่นได้ตัวได้เฮาทดลองรถมันทดลองได้ของหมู่นี่เนาะ พี่น้องใส่แล้วแล้วบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อเพราะว่ามันสิใช้เวลาโดน ก็เลยเฮ็ดแล้วแล้วจังให้พี่น้องเบิ่งอีกเนี่ย เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วอันนึง เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วสามตะกร้าสิเอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อันที่สองแล้วพี่น้อง อืม เอานี่ใส่ไว้แล้ว น้อง แล้วทั้งสามอันแล้วเด้อ ได้สามตะกร้าแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้ว ตอนนี้เขาก็สิมาคุ้ม เอาผ้าดำมาคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง <laughs> นี่เด้อ คุ้มแล้วบัดเนี่ย คุ้มไว้แล้ว บัดนี้อีกห้ามื้อเขาจังมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม คุ้มไว้แล้วพี่น้อง สามตะกร้าได้พี่น้องทดลองแบบทดลอง เดี๋ยวดีบ่ดีจังใดอีกห้ามื้อย้ายสิอัปเดตให้เบิ่ง มาเบิ่งว่ามันสิออกใยบ่ถ้ามันออกใยดีก็ แสดงว่าเชื้อเห็ดนี่มันดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันบ่ออกใยดีก็ จากว่าตัวเห็ดบ่เป็นหรือว่าจากจังใด รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอีกห้ามื้อเนาะ จ้าสำหรับสำหรับที่นี่คุณยายก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จังพ้อกันใหม่ ในคลิปหน้าบ่รู้ว่าจะเป็นคลิปอีหยังยายก็หาคลิปลงยากยากยายบ่ได้ออก โดนแล้ว จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งแยงยายคือเก่าเด้อ จ้าสำหรับคลิปนี้กะคุณยายกะสวัสดีจ้า